กวาดข้าววนไปพี่น้อง กวาดข้าววนไปครับผม กวาดข้าววนไปครับผม แดดสองครับพี่น้อง มื้อนี้แดดสอง เมื่อวานก็ตากมื้อแรกพี่น้อง มื้อนี้เป็นแดดสองครับผม แดดสอง แดดสอง ตากประมาณจักสามแดดไปแล้วพี่น้อง ที่เช้าขึ้นได้ครับ นี่ครับ กวาดไปเรื่อยๆ พี่น้อง กวาดไปเรื่อยๆ เมื่อยก็เซา มีแฮงก็เฮ็ดต่อ ข้างล่างครับผม มันยังบ่ถืกปานใด ไว้ข้างล่างมันขึ้นครับผม ข้างล่างมันขึ้น เป็นกำลังใจสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ สู้ต่อไปครับผม เป็นกำลังใจพี่น้องเฮาสู่คู่สู่คน